สวัสดีครับ ผมจะมารีวิว หุ่นไดโบเคนนะครับ เริ่มด้วยตัวนี้นะครับ โกโกดัมนะครับ นี่นะครับ
เราไว้ เป็น หัวใจ
นี่นะครับเปิดหัวออกมา เปิดหัวออกมาแล้วก็ดันขึ้นมา ก็กดลงนะครับอย่างนี้นะครับ มันก็ดึงอันนี้มันออกมานะครับ ดึงมันออกมาเลย กด ตามด้วยโกโกฟอร์มูล่านะครับ ดึงตัวนี้มันออกก่อนนะครับ เด็กนะครับ นี่ครับ ดึงมันออกแล้ว นี่ก็สไลด์นี่ลงมานะครับอย่างเงี้ย ต่อไปมา โกโกไจโรนะครับ ตรงนี้มันออกเลยนะครับ นี่ค่ะ
ปะ
ปรับหมวกด้วยนะครับ
คนที่ไว้ใจที่สุด
เรามาก็โกโกโดเซอร์นะครับ น่าทำอีกแล้ว
อะไร เลยอยากจะบอกคำหนึ่ง
แล้วก็มาตัวสุดท้าย โกโกมาลีนะครับ จากนั้นก็มาประกอบกันนะครับ ทีนี้มันใส่ ติดอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ตามด้วยแขน
รังใจ
นี่ค่ะ
ทำไปสุดตัว
แล้วก็เอาโกโกไจโรมาติดข้างหลังอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยติดตรงช่องนี้ติดไปเลย นี่นะคะ พอได้แล้วนะครับ ก็สวมหมวก สวมหมวกนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็จะเอาดาบ มีอยู่สองอันนะครับ แล้วก็จะมาประกอบกันนะครับ ดูวัตถุดิบนะครับ เสียบอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะครับ โอ้ เสร็จแล้วครับ แล้วก็มาเสียบ เสร็จแล้วครับไดโบเคน อันนี้ก็สู้กับสัตว์ประหลาดได้แล้ว ว้าย่า